คลิปนี้นะคะก็เราได้มายืนอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโนนโพนะคะ หมู่ที่ 13 ตำบลทาละหลอด อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์นะคะโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ 8 ไร่ 64 ตารางวานะคะ ขายในราคา ไร่ละ 125,000 บาทนะคะ มีด้านหน้านะคะ ติดกับแม่น้ำมูลนะคะ น้ำอุดมสมบูรณ์ไฟฟ้าก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้นเองนะคะ มีด้านหน้ากว้างอยู่ที่ 250 เมตรนะคะ ด้านหน้าของแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนหินคลุกที่มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรเลยค่ะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางก็เพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนหรือจะมาซื้อเพื่อจัดล็อกแบ่งขายได้นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ ขอบคุณค่ะ